สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันเย็นๆหลังเลิกงานนะคะ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำกับข้าวเย็นกินกันค่ะ วันนี้ส้มจะมีเมนู ซี่โครงหมูตุ๋นผักกาดดองค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ส้มจะลองทำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีแค่ซี่โครงหมูแล้วก็ผักกาดดองแค่นั้นนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีแค่เกลือแล้วก็ซอสปรุงรสเท่านี้จริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมๆกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆ แล้วก็น่าจะเป็นเมนูที่แซ่บๆอร่อยๆสำหรับเย็นนี้ได้เลยค่ะ ส้มนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้พบกันในเมนูดีๆต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวเย็นพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ
เริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่กระเทียมทุบลงไปค่ะ สัก สี่ถึงห้า กลีบ จากนั้นเกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา นำกระดูกหมูที่ล้างทำความสะอาดลงไปเลยค่ะ จะใช้หมูสามชั้นด้วยก็ได้นะคะ ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูอ่อนได้หมดค่ะ เราจะต้ม ไปเรื่อยๆนะคะ ช้อนฟองออกค่ะ ช้อนฟองออกให้สะอาดเลยค่ะ เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูเปื่อยนุ่มดีค่ะ ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ส้มต้มมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นค่ะ ส้มก็จะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผักกาดดองที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ปริมาณมากน้อยตามใจชอบเลย ใส่เยอะๆอร่อยค่ะ เครื่องปรุงมีเท่านี้จริงๆค่ะ จากนั้นก็จะต้มต่อนะคะ ตุ๋นต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้หมูของเราเปื่อยค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ชิมรสชาติดูนะคะ นี่ค่ะ ส้มก็ได้ที่แล้วค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมมากเลย ใช้แค่กระดูกหมู ซอสปรุงรสฝาเขียว ผักกาดดอง แล้วก็เกลือแค่นั้นค่ะ เรียบร้อยแล้ว ตักเสิร์ฟเลย กินร้อนๆอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ คลิปนี้ก็จะลาไปกับเมนูสุดแสนง่ายแล้วก็อร่อย ซี่โครงหมูตุ๋นผักกาดดองค่ะ